สวัสดีครับ อยู่ต้องคิวแสนดีงูเหลือมครับ นี่ครับ รถเก่งครับรถบังคับเพิ่งซื้อมาครับ ไม่แพงครับไม่กี่พันครับ แรงอยู่ครับคันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ตากล้องถือครับนี่ครับตากล้องครับ นี่ครับ อ่ะตากล้องถือดีๆนู่นเดินไปนู่น เดี๋ยวบังคับนู่นเลย ตายรถเก่งด้วย นี่ครับ ต้องเดินตามครับ สัญญาณไม่ถึง เดี๋ยวมาได้ไหม นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอีก นี่ครับตัวบังคับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ บังคับครับบังคับเดิน ตรงนี้บังคับเดินครับตรงนี้บังคับเดินไหม บังคับเดินอันนี้อันนี้ต่อยหลังอันนี้ต่อยหลัง ตัวนี้ต่อยหลังครับท่านผู้ชมนี่ต่อยหลัง ไอไอตัวนี้ไอตัวนี้แวะแวะตัวนี้แวะ ไอตัวนี้ไปหน้าตัวนี้ไปหน้าไอตัวเนี้ยไปหน้า เนี่ยไปหน้า เนี่ยไปหน้าครับ ตัวนี้ต่อยหลังครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเราแวะโค้งให้ดูครับเป็นไงครับ ติดติดอะไรก็ไปได้ครับเนี่ย ตะกล้องเดินมาตะกล้อง เดี๋ยวป้าออกก่อน เดี๋ยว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 หมุนให้ดูครับ ว่ารถรถเก่งคันนี้ตะกล้องไปไหนครับ เนี่ยโคตรคล่องครับเนี่ยแรงจัดครับ โอ้ต้นขาตะกล้องเลย <laughs> โอ้ต้นขาตะกล้อง เป็นไรครับเนี่ย เดี๋ยวไปให้ดูครับ สัญญาณไม่ถึงครับ ต้อง ต้องเดินไปใกล้รถบังคับครับสัญญาณจะถึง เดี๋ยวให้แวะอีกรอบหนึ่งครับ กันกันใหญ่นี้ไม่กี่บาทครับ ไม่ไม่กี่ตังค์ครับ ไม่แพงครับคันนี้ เพิ่งเพิ่งซื้อซื้อมาตัวตัวร้อนๆเลยครับ กระดาวกระดาวเลยครับ เพิ่งซื้อมาไม่กี่วันครับ ซื้อมาก็แกะกล่อง ไขน็อตออก ไปตามได้เล่นครับ บังคับเลยครับ เดี๋ยวเราบูน้ำมูลให้ดูอีกรอบนึงครับ แล้วจะต้องไปไหนครับ ครับ กันตีฟ้านี่ครับ เดี๋ยวเราไปโค้งให้ดูครับ นี่ครับแรงแค่ไหนครับโอ้ยโหดจัดครับ เดี๋ยวไปโค้งครับ นี่ครับพอได้อยู่ครับ พอแค่นี้ครับ อ่ะตากล้อง บังคับดูดิ
What the hell?
ดูอะไรไปโน่น เดี๋ยวให้ตากล้องบังคับดูครับ จะเป็นยังไงครับ ว่าแอลเล่นเป็นหรือเปล่า หน้าหน้าจอมืดแล้วขอเราไป เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อันนี้บังบังคับในบ้านนะครับโหมดกันไหนครับบังคับใน บ้าน ในบ้านของพี่ของพี่เบียร์เลยครับ บ้านใหม่ครับนี่ครับ บ้านของพี่เบียร์ บ้านของพี่เอิญครับนี่ครับ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เราตากล้องบังคับยังไม่ยังไม่เป็นครับตากล้องไม่เคยเล่นครับรถแข่ง ผมเคยเล่นนานครับผมอ่ะ ผมเคยเล่น หลายวันแล้วครับ อันนี้ซื้อกันใหม่ครับ ซื้อกันใหม่ กันเก่าพังนะครับกันเก่ากันเก่ามันนานแล้วพังแล้วซื้อกันใหม่เลย ตากล้องจอดก่อนตากล้อง
และ
บังคับมาครับ
เฮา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 
ต่อยมาต่อยต่อยต่อย ต่อยอยู่ตรงกลาง พอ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  นี่ครับ เพิ่งเพิ่งต่อยมาใหม่ ร้อนๆเลยครับนี่ครับ เพิ่งต่อยป้ายแดงมาใหม่ครับ นี่ครับ เพิ่งต่อยป้ายแดงมาใหม่ บังคับดิตากล้อง ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง นี่ครับ แบกโค้งดิแบกโค้งดิ
พ่อ ก็เลี้ยวทางนี้สิ
ตากล้อง เล่นไม่หนักครับ โอ้นั่งเล่นนะครับตากล้องครับตากล้องว่าไม่ไหวแล้วครับเจ็บมือครับ ถอยหลังถอยหลัง ตากล้องไม่เคยเล่นครับ
เอากางเกงในออกให้หน่อย
เอา เอาติด นะครับมาถอยหลัง แวะแวะดูดิแวะเป็นวงกลมให้ดูดิ เดี๋ยวเลยครับ ผมขอจบคลิปไปตรงนี้ครับ ผมต้องลาไปก่อนครับ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้คิวแสนดีงูเหลือมนี่ครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรให้ต่าย เอฟซีดูทุกวันเลยครับ ครับดูคร่าวๆครับ ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตากล้องตากล้องก็นอนเล่นนั่งเล่น <laughs> ยังไงเนี่ย ตากล้อง ตากล้องเมื่อยครับตากล้อง ไปดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับคลิปหน้ามีคลิปอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปดูครับ สวัสดีครับ